โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม PopPa B3D อีกเช่นเคยนะครับก็ วันนี้ก็เป็น EP ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับก็จะไม่พูดมากแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็ดูโฆษณาให้จบแล้วกันนะครับโอเคเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมไป ตรงนี้ไม่น่าจะมีคนละมั้ง
ไม่แน่
จริงๆวันนี้พี่ว่า พี่จะมาตามหา คุณโยเกิร์ตนะเนี่ยเขาแบบเขาเบี้ยวอ่ะ
เขาใส่สูตรอะไรอะพี่
เขาสูตรเดียวกับพี่นั่นแหละแต่ว่า ตอนนี้เขาแยกย้ายกันหมดแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหน
อืม
แต่ว่าเห็นเขาก็บอกว่าเขาก็มาเล่นอยู่นี่
อืม
เล่นเมืองเดียวนั่นแหละแต่ว่าหาไม่เจอสักที ที่นี่ไม่ค่อยมีคนมาหรอก
รอหนูแป๊บนึงนะ
ครับ
พี่อยู่บนรถเลยก็ได้
โอเค พาน้องมาเปลี่ยนชุดนะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องคือความเครียดเราขึ้นแล้วนะครับบุหรี่อยู่ไหนวะนี่ต้องดูดบุหรี่ก่อนนะเห็นไหมความเครียดตรงนี้มันขึ้น เดี๋ยววันนี้น่าจะได้พาน้องสาวไปทำอาหารนะฮะ
ไป ทำอะไรอ่ะพี่ทอย
<laughs> มันดูดบุหรี่นานจัง
เอา
โอเคขึ้นได้แล้วคนดูเดี๋ยวเราไปทำกระหล่ำ
ไปกะหล่ำกัน
รถคันนี้นี่ได้มายังไงเนี่ย
ซื้อ 520,000น่ะ
สวยนะจริงๆสวย
XA ใช่
ออกตัวแรงด้วยออกตัวแบบพุ่งอะ
พี่ทอยลองปิดไฟดิ โคตรมืดอะ ปิดไฟหน้า
นี่ไง
เห็นไหมมันมืดอะ
ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้มันแบบหมอกลงอะ
ไม่รู้อ่ะหนูก็ไม่รู้อ่ะ
ปกติมันจะสว่างกว่านี้
ใช่ใช่ เนอะเดี๋ยวหนูมือแป๊บนะ
โอเค โอ้โหวิ่ง200เลยคนดูไอ้แม่งโคตรแรงแรงจัดเลย โอ้200 200พอดีด้วยนะ200เป๊ะเลย
เป็นไงพี่แรงปะ
แรงดี200เลย
ใช่
อันนี้แต่งเต็มแล้วปะเนี่ย
อ่ะอ่าเต็มแล้วเต็มหมดทุกอย่างแล้ว
เสียงมันโหดอะ
ใช่
ยิ่งคือตอนปล่อยคันเร่งอะ แบบมันมีเสียงแบบแผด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  <laughs> แบบ
<laughs> อ๋อ
<laughs> คือมัน เสียงมันเพราะมาก
หนู หนูชอบเพราะมันสวยกว่าไอเนี่ยหนูว่ามันสวยกว่า หนูว่ามันสวยกว่า อะไรนะ
กว่า
อ่าเซนโตโน่อะเออ
อ๋อ ไฟหน้านี่จิ้มลิ้มเลย
หืม
ไฟหน้าแบบน่ารักน่ารัก เนี่ยชอบตอนผ่อนมากเลยแบบทำมาได้สมจริงมากเลยเสียงคันเนี้ย
อ๋อ
เคดับรถ น้องต้องเป็นคนล็อก <laughs> เพราะว่ากุญแจอยู่กับน้องนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา เก็บกระหล่ำดีกว่านะ เอาไปทำอะไรวะทำอาหารปะ ไม่ใช่เราไม่ได้ทำแต่หมายถึงว่าพาน้องทำแต่ว่าเราจะเก็บไปขายนะครับ น้องสาวแล้ว แฟนเราไปไหนอะ
คะ ไม่อยู่
แฟนไม่อยู่
หนูมีก็เหมือนไม่มีอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
อ๋อพี่ดูดิหนูเคยอยู่กับแฟนเหรอ
โอ้ my god <laughs> ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้ล่ะแล้วเขาไปอยู่ไหนอะ
อะ โอซีเขาไม่ว่างครับ
อ๋อ ช่วงนี้มีแต่คนติด OC
ใช่หนูมีก็เหมือนไม่มีอ่ะ
เอ้าตรงนี้มันมีกระหล่ำเก็บไม่ได้ได้ไงวะ
ใช่ไหม
<laughs> เห็นกระหล่ำแต่เก็บไม่ได้
เออ หนูก็เห็นเหมือนกันเก็บไม่ได้เหมือนกัน
เหลือกระหล่ำอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
แล้วมันไปทำอาหารตรง กะลาดใช่ไหม
ตรงใช่แล้ว
มันใช้หางหมูกับอะไรมั้งนะ
อ่าห่างหมู ห่างหมูกับสเต็กหมู
สเต็กหมูนี่หาง่ายอยู่นะครับแต่หางหมูเห็นเขาว่ามันออกยากนะครับมันติดมันกว่าจะได้หางหมูมันได้ยาก เต็มแล้ว อันสุดท้ายแล้วฮะ
แป๊บนึง
มิน <laughs> เอาใครวะเบรกดิฟเลย
หนูไม่รู้ เขาหลับเปล่าดูดิ
R34 โอเคครับ คุณดูนะผมเก็บเต็มแล้วนะครับเนี่ย 40 อันแล้วก็เอาไว้ไปขายแล้วกัน ผมยังไม่ทำหรอกนะครับไอ้
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ปิ่นโต ว่าไงฮะ
พี่ชายชื่ออะไรฮะ
ชื่อทอยครับ
อ๋อฮอ อันนี้แฟนพี่เหรอ
ไม่ใช่ฮะ น้องสาวครับ มินี่เหลือกี่อันเนาะ
อ่าอีกอันเดียวอันสองอันรู้สึก เอ้ยเดี๋ยวต้องเอายัดใส่ในรถอีกพี่
เออแล้วรถแบบนี้นี่มันเก็บได้กี่โลเนี่ย
อ่าได้10 โล
อ๋อ ถ้ามันไม่ได้20หรอ
ไม่
10 โลนี่ได้10 อัน เอ้ย ใช่ปะ
ใส่ได้20อันครับ
อ๋อ 20 อัน
ใช่ปะวะดูแป๊บ พี่แบ่งมาให้หนู10
ไป เก็บต่อฮะ แต่ก็จะเต็มแล้วล่ะ โอ้ได้อันเดียว ฟุกได้3 อันมั่งก็ยังดี เอ้า ฝนตกอีกแยะ ทำงานเปียก
ฝนตกอีแก
<laughs> ฝนตกบ่อยจังช่วงนี้
พี่ทำกะหล่ำไปทำปิ่นโตหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ฮะ
พี่มีหางหมูปะ
ไม่มีเลย
สวย
ช่วยน้องเฉยๆน้องมี
อ๋อ มีเยอะหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ครับ
โอเคโอเค
<laughs> ถามน้องผมว่า
ไม่ไม่เผื่อเขาทำไปขายน่าจะไม่ขายหรอกเพราะเขาทำไปขาย
อ๋อ
ไม่ขวานมันติดมือผมมาทำไงอะ
อ่า
ผมเห็นมันไม่มีแล้วนะ
มันบั๊กอะค่ะ พี่ทอยหนูเก็บเสร็จแล้วนะ
โอไวจัง <laughs> เขาได้ทีละ3 อันนะดิ โอ้โหผมได้ทีละ2 ชิ้น2 ชิ้น2 ชิ้นเนี่ยอันเนี้ยขอ2 ชิ้นเถอะ ถ้าฟุกได้อันเดียวมันก็ จะดวงสวยเกินไป
มีหางหมูกี่อันอะ
ตูม เออ
ก็หนึ่งอันก็ได้ปิ่นโตหนึ่งอัน
หางหมูมันออกง่ายไหม น้องมินนี่
ไปไอ้นี่ไป ไป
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 <laughs> ไปอะไร
โนโนคำในหัวอยู่ไป เก็บหมู ไปฆ่าหมูกัน
โอเค หางหมูมันโอกาสได้ยากไหมอะ
ไม่ยากนะพี่มันแล้วแต่เนาะว่ามันจะ
อ๋อ
drop อะ
นี่คนขายปิ่นโตชิ้นละพันนี่
กำไร
ชิ้นละพันนี่มันแบบกับทำงานแน่ไหนมันง่ายกว่ากันวะ
ทำงานพี่
ทำงานรอบเมืองได้ไวกว่าเหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่พี่ทำงานรอบเมืองนี่เกือบ2 ชั่วโมงเลยนะ
จริงเหรอ
<laughs> เออรอบนึงอ่ะพี่ไม่รู้ว่าพี่ทำช้าหรือเปล่าวะ
อืมพี่น่าจะทำช้าแหละ
ปกติทำรอบเมืองรอบหนึ่งมันกี่นาทีอะใช้เวลา มันพี่ไม่มีไอ้นี่แหละไม่มีรถที่มันหลายๆโลอ่ะจริงๆว่าจะอยากจะทำไม้อย่างเดียวแหละแต่
อือฮึ เช่าเช่าเลยรถ100 โลอ่ะ
มันเป็นคันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ คามาโชอะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเอแคร์ครับ
อ๋อ ไม่รู้จักเลยครับ <laughs> เอ้ยผมจำได้ว่าโยเกิร์ตเขาผมสีส้มใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมจะทักนะครับ ผมสีออกส้มๆแดงๆหรือเปล่าน่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ยแต่หางหมูนี่เราคือมันได้ยากอยู่นะยังไม่ได้เลยโอ้ยนี่ไงได้ละเอ้ย จะบอกว่าได้ยากก็ไม่ใช่แม่งได้ละ พี่ได้มา2อันแล้วว่ะ
เห็นไหมมันไม่ได้ยาก
แต่คนขายแพงจัง
ใช่
อ้าวแล้วนั่นใครนั่นอะ
อ๋อใครอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออะไรวะเมื่อกี้นี้ไม่ได้ยิน ได้ยินแต่อ๋อ เป็นคนในแก๊งเขานะครับหรือเปล่าวะใช่ปะ มันมีน้ำเงินอยู่2แบบอะ มีน้ำเงินลายดอกกับน้ำเงินปกติ มองเผินๆผมก็แยกไม่ออกเหมือนกัน นึกว่าพวกเดียวกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมูนี่แม่งมันวิ่งไปวิ่งมาเนาะมันแบบถามว่ามันเหมือนจริงไหมมันก็ไม่เหมือนหรอกเพราะว่าใครเขามาฆ่าหมูในเล้าแบบนี้มันไม่ใช่ <laughs> มันเป็นถ้าเป็นเล้ามันจะเป็นเล้าแบบเป็นบล็อกบล็อกไปมันจะ ง่ายกว่านี้แต่อันนี้มันไม่ใช่บล็อกไง นี้มันต้องรอหมูวิ่งไปวิ่งมาแบบบางทีก็เวียนหัวเหมือนกันหันไปหันมา เอาข่าวโพลเลยอะไรกันครับเนี่ย บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจริงๆ
นั่นสิ
<laughs> แต่หมอกหนามากเลยอะ <laughs> รู้สึกว่าหมอกแบบหมอกอย่างหนาเลยถ้าตอนกลางคืนนี่มองไม่เห็นแน่นอนเลย
เคโล
มันติด 100% ไหมทำกับข้าวเนี่ย
ไม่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 ลอยไม่ลอยไม่ลอย
100%ครับแต่มันก็มีสิทธิ์แตกเหมือนกันนะ
ผมแตกไปเยอะแล้วพี่เบา20 อันแล้ว
โอ้ยมันนี่ไม่เคยแตกเลย
ผมค้ามาเป็นรอยแล้วพี่เบา พี่สาวไม่ใช่พี่เบา
<laughs>
มันแตกพงเลยมันรถชนอ่ะพง
อ๋ออ๋อ
เออโห
อะไรนะปัดบื้อนะ
มันแตกมันชนมันแบบโอ้มันแตกหม้อแตกดังโพงเลยพี่เบาตอนแรกผมก็นึกว่ารถชนผมอยู่ชั้นสองรถชนผมได้ไง
ไปพี่ทอยไป
<laughs> โอเค บุ้ม
ไปโพหมูกัน
ทางลัดครับผมทางลัดเมื่อกี้นี้มันเป็น step อะครับจริงๆผมไม่ได้กะให้มันชนด้วยนะแต่มันเสือกเลยไปชนอันนั้นเองครับรถมันแรงเกินตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปโพหมูนะครับแล้วก็อยากรู้ว่ามันแบบ ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะไอ้ข้าวหมูเนี่ย ไอ้ข้าวปิ่นโตครับ มินนี่
ขา
พี่ขอรูป OC ได้ไหม
อ๋อ ลูกหนูเหรอ
ใช่
อ่ะมีคนขอมาชัวร์ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะ
พี่จะเอามาทำเป็นหน้าปกนะ
ขอทำหน้าปกรูปโอซีหนูเนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไม่ใช่ว่ามีคนขอนะ
ไม่มีใครขอเลยพี่ไม่ได้ stream สักหน่อย
แหมโอเค
วันนี้มาทำปิ่นโตกับน้องสาวไง
อ๋ออ่ะหนูส่งไปให้ดีซีส่วนตัวแล้วกัน
ได้ครับ ลงรถชอบลืมปิดเครื่องอีกแหละ
ลืมปิดเครื่อง หนูส่งไปแล้วนะ
โอเคฮะขอบคุณครับ
ครับผม
ทุกคนมันทำงานค่อนข้างจะยากนะบอกตรงเลยอันเนี้ยเรื่องจริงเลยคือมันทำงานค่อนข้างจะยากมากอ๋อ ได้สเต็กหมูมา1อันนะครับก็คือจะเสียเนื้อหมู2อันได้สเต็กหมูมา1อันนะครับเท่ากับ ทำได้ประมาณ30อันอะเอ้ยแต่มัน process เหมือนนมเลยนะครับไม่ต้องกดอะไรเลยคือยืนเฉยๆแล้วมันก็ process เองของมันอะ ก็ดีนะครับจะได้ไม่ต้องเมื่อย ได้ไม่ต้องกด เดี๋ยวไปเจอกันตอน process เสร็จแล้วดีกว่านะ เสร็จแล้วมินนี่ อยู่เป้า
อยู่อยู่อยู่ไป
ป่ะ
ไปเป้าไปทำไปทำไปทำ ปิ่นโตกัน
เห็นเขาบอกว่ามีโอกาสแตกด้วยใช่ไหม
ใช่มีโอกาสแตกด้วยพี่ แต่หนูไม่ค่อยแตกเลยนะหนูติดตลอดเลย ตึ้งตึ้งตึ้ง
ดวงดีหรือเปล่าเอ้าตรงนี้ชนไม่พังเหรอ
พังแล้ว
<laughs> สายตาพี่มันเห็นไม่พัง
อ๋อ ขับดีๆนะขับดีๆนะ
<laughs> ระดับพี่แล้ว เซียนอยู่แล้ว
อ่ะเออเออโอ้โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห
มันเป็นทางลัดนะ
โอ้โห
ทางลงดีๆก็มี
ใช่
<laughs> โอ้โคตรชอบเลยเวลาผ่อนรถเนี่ย
อืมมันสวยมันเสียงมันแบบ ที่หนูซื้อเพราะอะไรล่ะเพราะหนูชอบนี่แหละ
ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงของเกมหรือว่ามันเป็นเสียงของมอดก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันเพราะมากเลยนะ
ใช่หนูก็ชอบ
คือท่อมันแตกอะคุณผู้ชมแบบแม่งแล้วแม่งแรงชิบหายเลยคันเนี้ย
เออเมื่อไหร่เขาจะมีปาร์ตี้
ทำไมอ่ะ
ไง
เขารีเที่ยงคืนไม่ใช่หรอ
ตอนนี้มันรันเป็นพันได้แล้วมั้งหนูว่า เออพี่พาหนูไปนี่ก่อน
ไปไหน
ไปร้านเสื้อผ้า
จะไปใส่ชุดแก๊งแล้วหรอ
ใช่ หนูใส่ชุดนอกแค่ตอนไปฟาร์มแค่นี้เองอ้าว
เอา
อ้าวหนูนึกว่าคนตาย
เออพี่ก็นึกว่าคนตาย
โอ้ โอ้เห็นเป็นหัวเพนกวินอ่ะ เดี๋ยวมาแป๊บนะ
โอเคจ้ะเฮ้ยคนดูก็ได้ขับรถอะไรก็ไม่รู้อะครับดูดิเป็นรูปเสือด้วย จากัวหรือเปล่าเนี่ยใช่ป่าวะชื่อรุ่นมันชื่อรุ่นอะไรไม่รู้นะแม่ง ชื่อแปลกๆอ่านไม่ออกด้วยข้างหน้ามันไอเนี่ยข้างหน้าแบบมันชนไปแล้วอะตัวหนังสือมันหายไปอะ
ไป แล้วทำไมของพี่เขาแยกย้ายกันไปอ่ะเก่ง
เออเขาย้ายประเทศไปหมดแล้วอ่ะ ก็ มันที่เล่นอยู่ก็มีอยู่นิดนึงอ่ะ
อืมหนูเห็นคนนึงไปอิตเลียวแล้วนี่
ใช่ไม่รู้เขาจะไปประเทศไหนกันในกลุ่มก็อะไรก็ไม่รู้
อืม
แต่พี่อยากเล่นประเทศนี้ไง
อ๋อ
<laughs> อะไรทำการรีเซิร์ฟอีก15 นาที
อ่า อ๋อเอารถเก็บเดี๋ยวหนูเอารถเก็บก่อน พี่ลงก่อน
โอเคเราเก็บแล้ว
ไม่ทำบินโตกัน
พอสสวยชิบหายเลยแบบ โอ้โห ดิฟ ดิฟโคตรเซียนเอาชนไปแล้วหนึ่งหรือเปล่า เอามีคนตกลงมาด้วย ซุปหางหมู
ซุปผัก
ซุปหางหมู เอามีคนต่อยกันอยู่ข้างล่าง
เขาต่อยเล่นกันแหละ
ข้ามีใบสั่งไว้นะข้าจะมี
ตูมเอาได้เฉยแต่หางหมูนี่หายากนะ ทำจนของเต็มได้มา3หาง
อะไรนะพี่ทอย
ทำจนของเต็มได้มา3หางเอง
ก็ยังดีนะที่ได้อ่ะ
<laughs> แล้วเมื่อกี้มันนี้
หนูได้มาอันเดียวเอง
อ๋อได้มาอันเดียวเอง ตูมกระทะระเบิด
เดี๋ยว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 
<laughs>
เออพี่ครับงานต่างๆนี้มันต้องใช้เครื่องมือไหมหรือไม่ต้องใช้อะ
ต้องใช้ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วซื้อที่ไหนได้อะครับ
ไปซื้อที่ค้อนกับประแจข้างล่างเลยค่ะที่เป็นค้อนประแจสีเขียวอะค่ะ
ครับ
ตู้มกระทะระเบิดหรือเปล่าเนี่ย
อย่า
<laughs> อันสุดท้ายต้องติดแล้วนะ เออ ซุปกระหล่ำปี
ชุบกระหล่ำปี
จริงๆแล้วกระหล่ำปีเขาเอามาทำต้มจืด
ใช่
มันก็คือต้มจืดใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
แล้วทำไมต้องเรียกว่าซุปอ่ะ
โอ้โห โอ๊ย
<laughs> พูดถึงต้มจืดแล้วหิวข้าว <laughs> เอาไว้ซดแบบร้อนๆตอนแบบตอนไม่สบายเป็นหวัดอะไรแบบเนี้ย
คือพี่หิวแหละหนูดูออก
<laughs>
อืม ดูรูปซุปเข้าไปแล้วก็
จินตนาการแล้วก็หายหิวแล้ว ตอนนี้นี่เราจะไปไหนตอนนี้หลังรีแล้วเนี่ย
ใช่ไหม อืมหนูก็เข้ามาอยู่ดีแหละ
เข้ามาทำอะไรต่ออ่ะ
เข้ามาตี
เฮ้ย3อันยังวะ2อัน
เห็นไหม ไป
ยังไม่เสร็จเลยน้องสาว <laughs> พี่ยังไม่เสร็จเลย เขาบอกว่าเขาจะรีอีก15นาทีใช่ไหมตอนนี้มันน่าจะยังไม่ถึงหรอก เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อน มันจะมีโอกาสแตกจริงเหรอวะ
พี่ทอยเดี๋ยวหนูมาหนูไปเอากะหล่ำปีแป๊บ
โอเคครับ ไอ้2อันเนี้ยไม่คือติดแน่ๆล่ะ แต่ไอ้เนี้ยไม่รู้อะ ปินโตติดหรือเปล่า แต่เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นนานอยู่เหมือนกันนะ <laughs> กว่าจะทำอาหารเสร็จนี่คือแบบใช้เวลา ครึ่งนาทีเลยนะ หรือเปล่า ใช่ น่าจะครึ่งนาที ประมาณ30วิ 40 วิอะ คือก็นานอยู่นะ จริงๆ น่าจะสัก15วิก็พอแล้ว โอเค อย่างนี้แหละครับ เขาเรียกเกมดูด อุ้ย แม่งเสีย คนดูแม่ง <laughs> ตกใจหมดเลยเวนเอ้ย สะดุ้งเลยเมื่อกี้นี้ นึกว่าจะติดแหละ เสียไปแล้วอันหนึ่งนะครับ แสดงว่าไอ้2อันนั้นอ่ะ คือโอกาสติด 100% นะครับ แต่ว่าพอมาทำเป็นปินโตแล้วเนี่ย น่าจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ น่าจะมีโอกาสพัง ไอ้ปินโตเนี่ย อันนี้จะกระทะระเบิดอีกหรือเปล่าเนี่ย
พี่พี่ครับทีละอันเลยเหรออ่ะ
เอา มันคราฟหลายๆอันได้เหรอ เอาพี่บื้อจังวะ
พี่ครับทีละอันเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอ้โหจบแล้ว
<laughs> มันระเบิดไปอันหนึ่ง อันแรกอะ ถ้าพี่คราฟหมดเลยมันก็ระเบิดหมดเลยหรือเปล่า
อ๋อ หนูไม่รู้เหมือนกัน
แต่มันระเบิดไปอันหนึ่งอะ เหลือ2อันนี้ติดวะ กระทะระเบิดเนี่ย
สู้
ระเบิดอย่างกับรถชน
กระทะระเบิดตูม
<laughs> คิดถึงพี่เจคว่ะ ไม่มีพี่เจคแล้วไม่รู้จะเล่นอะไรเลย <laughs> ไม่ชัดอะ
เหงาขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เหงาดิแฟนก็ไม่มีอยู่คนเดียว
โอ้โหหาสิ
หาไหนอะ พี่ก็แบบพยายามหาอยู่ก็ไม่มี
อือหือ
มีแต่คนมีคู่กันหมดแล้วอะ
โอ้โห เสียดายนะเนี่ยถ้าน้องไม่มีแฟนนะ หยอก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 
<laughs> เสียดาย
หยอกหยอก
มินนี่เป็นน้องแท้พี่ใช่ไหม
ไม่แท้
อ๋อไม่แท้แล้ว
จัดจ้านนุ่น
อ๋อจะอ๋อจ้านเป็นน้องแท้ลืมโทษ
เออตรงนี้เป็นลูกกาชานี่หว่าเออหนูลืมเลย กาชาลูกละ50,000
เออไอ้ลูกละ50,000นี่มันได้ของดีไหม
อ่ารถก็มี XA ของหนูด้วยอ่ะคันนึง คือมีกาชานี่มีแต่รถอ่ะ
อ๋อ
ใช่ลูกละ50,000
แล้วมันมีอะไรที่มันแบบกากๆสุดเลยไหม หรือว่า
มีนะ นะเยอะเลย
อ๋อ ตอนนี้เรามี อ้าวเดี๋ยวนะ
20 925 952 952
เมื่อกี้เรา ได้ปิ่นโตมา2อันแล้วทำไมมันเอ้ามินนี่
โอ้ thank you
ว่าไงพี่ทอย
ทำ ปิ่นโตพี่มันไม่ขึ้นอ่ะ
อ้าว
แล้วไอ้เลดเดย์ไปไหน
มินนี่ขึ้นไหมอ่ะ
ขึ้นของหนูขึ้น
ใครเห็นไอ้เรดเดย์มั่ง
พี่มีปิ่นโตอยู่2อันมันก็ยัง2อันอยู่เลยอ่ะ
อ้าว
เอา
อ้าว
พี่ติด2อันเมื่อกี้นี้มันไม่ขึ้นอ่ะ
ต่อยกูดิกูอะ
อ้าว
มึงอะแหละ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะหนูดูของหนูก่อนแป๊บนึงเมื่อกี้หนูตีไป
ปิ่นโตไม่ขึ้นคนดูเฮ้ยแม่งเบี้ยวกูคนดู <laughs> กระทะทำอาหารเบี้ยวกู
โอเค
เราขึ้นใช่ไหม
ใช่ของหนูขึ้น
แล้วของพี่มันไม่ <laughs> ขึ้นนะ <laughs> อะไรเนี่ย
ทำใจแล้วรอรอรีประเทศรอรีประเทศ
พี่ ทำฟรีหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ รอรีประเทศรอรีประเทศ
จะร้องไห้อุตส่าห์ตากฝนไปเก็บกระหลำ
<laughs>
<laughs>
เอ้าเขาเป็นอะไรของเขาน่ะ
อะไรครับเนี่ย เขาโดนไฟช็อตหรือเปล่า
นั่นสิ
เฮ้ยปิ่นโตพี่ไม่ได้จริงเนี่ยมันเบี้ยวพี่หรือเปล่าวะ
พี่ก็ต้องแจ้งเขาแหละว่าครับเป็นตัวเราไม่ได้
โอเคครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็มา ทำอาหารกับน้องสาวนะครับก็ น่ารักครับเสียงก็น่ารักเหมือนกันนะครับเป็นน้องไม่แท้นะครับน้องแท้ผม ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนนะจัดจ้านไม่รู้ไปไหนแล้วเหลืออยู่แต่มินนี่นะ ก็แล้วเมื่อกี้นี้คือมันเบี้ยวผมมาคนดูแม่ง เบี้ยวผมอ่ะไอเตาไฟมันเบี้ยวผมอ่ะผมทำติดไป2อันแล้วมันไม่ได้อะไรวะ แม่งไม่ได้อาหารผมต้องไปแจ้งแอดมินแล้วโอ้โหทำกับคนดังหมดนี้ได้ไงวะ วันนี้ก็มี FC มาทักด้วยนะก็เลย โอ้โห เขาติดตามผมด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรแบบเนี้ยจะได้เข้ามาดูกันเป็นคนแรกๆเลยนะครับโอเคงั้นวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป จุบุจุบุ